อายุ ห้าสิบ ไม่ใช่จุดจบของความรักแต่คือบทใหม่ ที่ความสุขุมความเข้าใจชีวิต และความเข้มแข็งกลายเป็นเสน่ห์ที่ยากจะต้านทาน หลายคนเข้าใจผิดว่าเมื่อผ่านพ้นวัย ห้าสิบ ไปแล้วโอกาสในการเอาชนะใจผู้หญิงก็สิ้นสุดลง แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามผู้ชายวัย ห้าสิบ หากรู้จักวิธียังคงสามารถทำให้หัวใจของผู้หญิงสั่นไหวได้ ไม่ใช่ด้วยความอวดดีหรือเยาว์วัยแต่ด้วยความลึกซึ้งและความจริงใจ ต่อไปนี้คือ ห้า เคล็ดลับเฉพาะสำหรับคุณ ที่ไม่เพียงแต่จะปลุกอารมณ์แห่งความรักขึ้นมาอีกครั้ง แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและลึกซึ้ง จงเป็นผู้ชายที่สุขุมและมั่นคง ในวัย ห้าสิบ ผู้ชายไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองผ่านรูปลักษณ์ภายนอก หรือคำพูดอันสวยหรูชีวิตผ่านมาแล้วทั้งความวุ่นวาย และความท้าทาย และนี่คือเวลาที่จะชะลอจังหวะหยุดพักและกลายเป็นที่พึ่งพิงทั้งสำหรับตัวเอง และผู้หญิงที่อยู่เคียงข้าง ผู้หญิงที่เติบโตและผ่านพ้นความฝันในวัยเยาว์ไม่ได้มองหาความรู้สึกฉาบฉวยอีกต่อไปพวกเธอ ต้องการผู้ชายที่มีความสุขุมพอ จะไม่หลงไปกับอารมณ์โกรธที่ไร้สาระมีความมั่นคงพอ จะเป็นที่พึ่งในยามลำบาก และฉลาดพอจะเข้าใจโดยไม่ต้องควบคุม ความสุขุมคือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่ผู้ชายวัยนี้จะมอบให้ได้ ไม่ใช่ความเฉยเมยเย็นชา หรือความเงียบที่ไร้หัวใจ แต่คือความสงบนิ่งจากประสบการณ์ในอดีตคือความสามารถในการนั่งนิ่งต่อหน้าพายุไม่โกรธเคือง เพราะคำพูดลอยๆ และไม่ทำลายความสัมพันธ์เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ผู้ชายที่เติบโตแล้วจะรู้จักควบคุมอารมณ์ไม่ปล่อยตัวเองให้จมอยู่กับความโกรธ หรือความไม่มั่นใจเขาเข้าใจว่าความแข็งแกร่งไม่ได้อยู่ที่เสียงดัง แต่อยู่ที่การเงียบอย่างถูกจังหวะรู้จักถอย เพื่อรักษาความสงบรู้จักจับมือผู้หญิงของตนในวันที่เธออ่อนแอที่สุดรู้จักเวลาที่ควรแบ่งปัน และวิธีที่จะฟังอย่างเข้าใจ นั่นคือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตของชายที่ผ่านครึ่งชีวิตมาแล้ว ความมั่นคงไม่ได้หมายความว่าไม่เคยกลัวแต่หมายถึงแม้ จะกลัวก็ยังรักษาความสงบได้ เมื่อทุกอย่างรอบตัวสับสนวุ่นวายคุณยังคงหายใจเป็นจังหวะดวงตาสงบนิ่ง และมือที่มั่นคงให้คนอื่นสามารถยึดถือได้นี่ไม่ใช่แค่เสน่ห์ของชายที่โตเต็มที่ แต่มันคือความเย้ายวนจากจิตใจที่ถูกหล่อหลอมมานาน ผู้หญิงโดยเฉพาะคนที่ผ่านโลกมาเยอะมักจะมองทะลุชายคนหนึ่งได้เพียงแค่ดูวิธีที่เขาฟังวิธีที่เขารับมือเมื่อเจ็บปวด และวิธีที่เขาจัดการกับความขัดแย้งพวกเธอถูกดึงดูดด้วยผู้ชายที่พูดน้อย แต่เปี่ยมด้วยความอบอุ่นไม่จำเป็นต้องพร่ำบ่น แต่ทำให้รู้สึกปลอดภัยเสมอเมื่ออยู่ใกล้ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อคุณสุขุมพอคุณจะกลายเป็นคนพิเศษ ไม่ใช่เพราะคุณโดดเด่นด้วยความดัง แต่เพราะคุณเป็นที่สงบท่ามกลางโลกที่วุ่นวายนั่นคือสิ่งที่ทำให้หัวใจผู้หญิงสั่นไหว ไม่ใช่เพราะคำสัญญาสวยหรู แต่เพราะคุณรักษาคำพูดผ่านการกระทำ และรักษาความรักด้วยหัวใจที่รักในความเงียบลึกซึ้ง ดังนั้นถ้าคุณอยู่ในวัยห้าสิบ หรือกำลังเดินเข้าสู่ช่วงวัยนั้น จงเรียนรู้ที่จะหยุดนิ่ง จัดระเบียบความวุ่นวายในมองโลกด้วยสายตาแห่งความเข้าใจอย่ารีบร้อนแสดงความคิดเห็นในทุกบทสนทนาอย่าเร่งรีบแสดงอัตตาในทุกสถานการณ์ เพราะชายที่มีวุฒิภาวะที่สุดไม่ใช่ผู้ชนะในทุกการโต้แย้ง แต่คือผู้ที่สามารถรักษาความสงบไว้ให้คนที่เขารักได้ ในท้ายที่สุดผู้ชายที่มั่นคงไม่เพียงแต่เอาชนะใจผู้หญิง แต่ยังเอาชนะใจตนเอง และนั่นคือชัยชนะที่งดงามที่สุดของผู้ชายที่เคยผ่านชีวิตมาแล้ว ลงทุนกับรูปลักษณ์ไม่ต้องดูเด็กลงแค่ต้องมีเสน่ห์แบบผู้ชายที่มีระดับ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่วัยห้าสิบนั่นไม่ใช่สัญญาณให้คุณเร่งยื้อความหนุ่ม แต่เป็นช่วงเวลาที่ควรหยุดวิ่งตามวัย และเริ่มเฉลิมฉลองความเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่สุขุมมั่นคง และเปี่ยมเสน่ห์ในแบบที่ชายหนุ่มวัยยี่สิบยังต้องหันมามองด้วยความเคารพ เสน่ห์ของผู้ชายวัยห้าสิบไม่ได้อยู่ที่ความอ่อนวัย แต่อยู่ที่พลังเงียบที่แสดงออกผ่านบุคลิก และการดูแลตัวเองอย่างมีระดับ คุณไม่จำเป็นต้องมีหน้าท้องแบนราบหรือผิวที่ไร้ริ้วรอยเหมือนเมื่อสิบปีก่อน แต่คุณควรมีความตั้งใจ ในการดูแลรูปลักษณ์ของตัวเอง เพราะมันคือการสะท้อนความเคารพที่คุณมีต่อตัวเอง และคือภาษาที่ไร้เสียง ที่บอกโลกว่าคุณยังพร้อมใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า แล้วการดูแลตัวเองในวัยนี้คืออะไร คือการเลือกทรงผมที่เหมาะกับตัวเองไม่จำเป็นต้องตามแฟชั่น แต่ต้องสะอาดเรียบร้อยและส่งเสริมบุคลิก คือการตกแต่งหนวดเคราให้ดูมีระเบียบ ไม่ใช่เพื่อให้ดูเด็กลง แต่เพื่อให้ดูภูมิฐาน คือการเลือกเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วรู้สึกดี และดูดีไปพร้อมกัน ไม่จำเป็นต้องหรูหราแค่สะอาดเรียบง่าย และมีรสนิยม คือการรู้ว่ากลิ่นหอมสามารถแทนคำพูดได้นับพัน น้ำหอมที่เหมาะกับตัวตน จะสร้างความประทับใจได้มากกว่าเสื้อสูทแพง ฮ่าฮ่า และเหนือสิ่งอื่นใดคือ ท่วงท่าการยืนการเดินการพูดและการสบตา สิ่งเหล่านี้เป็นเสน่ห์ที่ไม่ต้องแต่งเติมแต่ต้องฝึกฝนจากภายใน อย่าเข้าใจผิดว่าดูดีคือการหลอกสายตาให้คิดว่าคุณยังหนุ่ม ความจริงคือคุณไม่จำเป็นต้องดูเด็กลงเลย แค่คุณต้องดูน่ามอง ด้วยเสน่ห์ในแบบของผู้ชายที่ผ่านประสบการณ์ผ่านบทเรียน และยังมีความสุขกับการเป็นตัวเอง ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยหลงรักชายวัยห้าสิบไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์แต่เพราะเขารู้ว่าตัวตน มีค่ากว่าภาพลักษณ์และเพราะเขารู้ว่าความมั่นใจแบบไม่โอ้อวดนั้นดึงดูดใจที่สุด คุณไม่ได้ต้องแข่งขันกับหนุ่มวัยรุ่น คุณเพียงต้องยืนอย่างสง่างามในบทของตัวเอง เพราะรูปลักษณ์ภายนอกคือภาษาที่แสดงความเคารพตัวเอง โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย และคนที่เคารพตัวเองจะเป็นคนที่ใครๆก็อยากเคารพและอยู่ใกล้โดยธรรมชาติ เสน่ห์ไม่ได้มาจากแบรนด์แพง ฮ่าฮ่า แต่มาจากวิธีที่คุณเลือกและจับคู่เสื้อผ้าให้เข้ากับรูปร่างวัย และโอกาสเสื้อเชิ้ตที่พอดีตัวเสื้อสูท หรือเบลเซอร์ที่สุภาพเรียบหรูหรือแม้แต่รองเท้าที่สะอาดและแข็งแรง บางครั้งสิ่งเหล่านี้ก็มีอิทธิพลมากกว่าสินค้าหรูหราใด ฮ่าฮ่า เลือกทรงผมที่เข้ากับตัวคุณกลิ่นน้ำหอมที่สุภาพแต่แฝงด้วยความเป็นชาย และรักษารูปร่างให้กระชับและแข็งแรง คุณไม่จำเป็นต้องมีกล้ามแน่นหกแพ็ค คุณแค่ต้องแสดงให้เห็นว่าคุณรักในร่างกายของตนเอง และมีวินัยในการดูแลมันผ่านวิถีชีวิตที่มีระเบียบอาหารที่ดีต่อสุขภาพและจิตใจที่แจ่มใส ความควบคุมตัวเองเหล่านี้คือสิ่งที่เปล่งประกายออกมาเป็นเสน่ห์แบบชายแท้ เสน่ห์ที่ไม่สามารถเสแสร้งหรือเลียนแบบได้ ผู้หญิงในทุกช่วงวัยมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน พวกเธอสามารถสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ของผู้ชายที่แท้จริงไม่ใช่จากความหนุ่มแน่น แต่จากความใส่ใจความประณีต และความเคารพในตัวเองรอยยิ้มที่จริงใจแววตาที่สุขุมหรือกลิ่นหอมจางๆที่ติดเสื้อ รายละเอียดเล็กๆเหล่านี้ สามารถสร้างความประทับใจใหญ่หลวงในใจผู้หญิง รูปลักษณ์ภายนอกอาจไม่ใช่ทุกอย่างแต่คือคำทักทายแรกที่คุณมอบให้โลก และเมื่อคุณรู้จักส่งคำทักทายนั้นอย่างมีระดับคุณก็มีแต้มต่อแล้ว การลงทุนกับรูปลักษณ์ไม่ใช่เพราะคุณอยากเป็นใครอื่น แต่เพราะคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง และอยากให้ผู้อื่นเห็นเช่นนั้นด้วย ดังนั้นอย่าเสียดายเวลาหรือเงินสำหรับสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่พอดีตัวทรงผมที่เข้ากับคุณ หรือรองเท้าคุณภาพดี เพราะเมื่อคุณรู้จักรักตัวเองในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้คุณก็ได้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงข้างๆรับรู้ว่า ผมคือผู้ชายที่สามารถควบคุมชีวิตของตัวเอง และผมก็มีเสน่ห์เพียงพอ ที่จะร่วมเดินเคียงข้างคุณในช่วงเวลาที่งดงามที่สุดของวัยกลางคน เราได้แบ่งปันบทเรียนบางอย่างที่น่าคิดให้กับคุณในวิดีโอนี้ หากคุณรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ และนำคุณค่าเชิงบวกมาสู่ชีวิตของคุณ กรุณาแสดงความคิดเห็นด้านล่างแบ่งปันความรู้สึก หรือสิ่งที่คุณประทับใจที่สุดหลังจากรับชม และหากคุณยังคงติดตามมาจนถึงตอนนี้นั่นแปลว่า คุณให้ความสนใจอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นอย่าลังเลที่จะพิมพ์ข้อความว่าฉันชอบวิดีโอนี้ในช่องแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินทางไปพร้อมกับฉันจนถึงท้ายที่สุดของวิดีโอนี้ รู้จักพูดคุยไม่อวดรู้ไม่เทศนา เมื่อชีวิตเดินทางมาถึงวัยห้าสิบคุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อยผ่านจุดเปลี่ยนหลายครั้ง และสะสมบทเรียนสำคัญนับไม่ถ้วนคุณอาจมีเรื่องเล่ามากมายมีมุมมองเฉียบคม และมีคำแนะนำที่มีค่า แต่ความมีเสน่ห์ที่แท้จริงในวัยนี้ ไม่ได้อยู่ที่การแสดงว่าคุณรู้มากแค่ไหน แต่อยู่ที่วิธีที่คุณถ่ายทอดสิ่งที่คุณรู้ ต่างหาก ผู้หญิงไม่ได้ต้องการใครสักคนมานั่งอธิบายให้ฟังเสมอไปไม่ได้ต้องการใครมาชี้ผิดถูกในทุกประเด็นพวกเธอต้องการใครสักคนที่พร้อมจะนั่งลงและพูดคุยอย่างเข้าใจ ใครสักคนที่ไม่รีบร้อนจะให้คำตอบแต่กล้าที่จะฟังอย่างลึกซึ้ง และยอมรับว่าทุกเรื่องในชีวิตไม่ได้มีคำตอบตายตัว การพูดจาด้วยความถ่อมตัวไม่ใช่การลดคุณค่าตัวเอง แต่เป็นศิลปะที่แสดงถึงความแข็งแกร่งภายในผู้ชายที่ผ่านโลกมามากย่อมเข้าใจว่า เวลาที่ควรพูดและเวลาที่ควรเงียบ นั้นมีพลังไม่แพ้กันบางครั้งคำถามสั้นๆด้วยน้ำเสียงจริงใจอาจสื่อสารได้มากกว่าการพูดยาวเป็นชั่วโมง และบางครั้งการรับฟัง โดยไม่แทรกแซงก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะมอบให้ผู้หญิงคนหนึ่งได้ เสน่ห์ของผู้ชายวัยห้าสิบไม่ได้อยู่ที่การมีคำตอบสำหรับทุกเรื่อง แต่อยู่ที่การแบ่งปันประสบการณ์ด้วยสายตาที่อบอุ่นด้วยน้ำเสียงที่ไม่เร่งเร้าด้วยถ้อยคำที่ชวนคิดไม่ใช่ชี้นำผู้หญิงจะรู้สึกปลอดภัย และเป็นตัวของตัวเองเมื่อเธอรู้สึกว่าเธอกำลังพูดกับใครสักคนที่ฟังเธอจริงๆไม่ใช่รอเวลาพูดแทรกการเล่าเรื่องในอดีตไม่จำเป็นต้องจบด้วยฉันเคยผ่านอะไรมาหนักกว่านี้หรือเธอควรทำแบบนี้สิแต่ควรจบลงด้วยความรู้สึกว่าฉันเข้าใจเธอนะหรือฉันเคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน เพราะนั่นคือบทสนทนาที่เชื่อมโยงกันด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยตำราและในที่สุดเมื่อคุณสามารถทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเธอกำลังพูดคุยกับเพื่อนร่วมทางชีวิตที่ไม่ตัดสินไม่แข่งขันไม่สั่งสอน แต่พร้อมจะร่วมเดินไปด้วยกันคุณจะกลายเป็นผู้ชายที่น่าหลงใหลในแบบที่ไม่ต้องพยายามเลย ดังนั้นแทนที่จะพยายามแสดงความรู้ลองตั้งใจฟังให้มากขึ้นแทนที่จะพูดยืดยาวลองเว้นจังหวะเงียบที่มีความหมายแทนที่จะเป็นผู้สอนลองเป็นผู้ร่วมรับรู้ และคุณจะค้นพบว่าการสื่อสารที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นจากคำพูด แต่อยู่ที่เจตนาที่คุณใส่ไว้ในทุกคำที่คุณพูดออกไปจงเล่าเรื่องให้มีเสน่ห์มีชั้นเชิง และมีอารมณ์เรื่องธรรมดาในชีวิตหากเล่าด้วยท่าทีเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยข้อคิดจากใจจริงจะเข้าถึงหัวใจผู้ฟังได้ลึกยิ่งกว่าคำพูดสวยหรูผู้หญิงไม่ได้ต้องการให้คุณพูดมากพวกเธอแค่ต้องการให้คุณอยู่ตรงนั้นอย่างแท้จริงในทุกช่วงเวลาตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะไม่ตัดสินแค่มองตารับฟัง และพยักหน้าเบาๆพร้อมคำตอบที่อ่อนโยน บางครั้งก็ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆสิ่งสำคัญยิ่งกว่าคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ในการสนทนาพื้นที่ที่ผู้หญิงรู้สึกว่า เธอได้รับความเคารพไม่ถูกเปรียบเทียบไม่ถูกควบคุม และสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่เมื่อผู้หญิงสามารถเป็นตัวของเธอเองได้อย่างสบายใจข้างๆคุณคุณก็ได้เดินเข้าใกล้หัวใจเธอไปเกินครึ่งทางแล้วนอกจากนี้อย่าลืมหลีกเลี่ยงเรื่องราวที่เต็มไปด้วยพลังลบในวัยห้าสิบ อาจมีทั้งความเสียดายความเจ็บปวดหรือเหตุการณ์ในอดีตแต่จงเลือกเล่าในฐานะเรื่องผ่านมาแล้วไม่ใช่ฝันร้ายที่ยังตามหลอกหลอนอย่าให้การสนทนาเต็มไปด้วยการพร่ำบ่นเรื่องอายุโรคภัย หรือความสูญเสียที่ย้อนกลับไม่ได้ผู้หญิงไม่ต้องการคนที่จมอยู่ในอดีตอันโศกเศร้าแต่ต้องการคนที่เปลี่ยนประสบการณ์เป็นพลังเปลี่ยนความทุกข์เป็นความหวังจงพูดถึงสิ่งที่คุณยังอยากค้นหาหนังสือที่คุณกำลังอ่านทักษะที่คุณกำลังฝึก หรือการเดินทางที่คุณยังฝันถึงเมื่อคุณมีหัวใจที่ไม่หยุดเรียนรู้และแบ่งปันด้วยแววตาแห่งความกระตือรือร้นแบบคนหนุ่มสาวคุณจะเปล่งประกายด้วยพลังบวกที่น่าทึ่งผู้หญิงรักด้วยอารมณ์และอารมณ์นั้นต้องการการหล่อเลี้ยงด้วยสิ่งใหม่ๆที่สดใสและเปี่ยมด้วยศรัทธาสรุปคืออย่าพูดเพื่อสร้างความประทับใจแต่จงพูดเพื่อสร้างความสัมพันธ์อย่าพยายามสั่งสอน แต่จงเดินเคียงข้างอย่าโอ้อวดแต่จงแบ่งปันเมื่อคุณทำได้แบบนั้นเสียงของคุณจะกลายเป็นดนตรีแสนอบอุ่นในหัวใจของผู้หญิง ดนตรีที่ไม่ดังโฉงฉางแต่เธอจะอยากฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้จบรู้จักให้คุณค่าแก่สิ่งเล็กน้อยเพราะนั่นแหละคือภาษาของความรักที่แท้จริง ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันเรามักถูกหลอกให้เชื่อว่าความรักต้องมาพร้อมสิ่งใหญ่โต ต้องมีของขวัญล้ำค่ามื้ออาหารหรูหรือคำสัญญาที่สวยงามราวบทละครโรแมนติกแต่ในความเป็นจริงหัวใจของผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแล้วไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นเท่ากับการใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อยที่ซ่อนอยู่ในทุกวันบางครั้งข้อความฝันดีนะคนเก่ง ในตอนค่ำอาจมีค่ามากกว่าช่อดอกไม้ราคาแพงเพราะมันสื่อว่าเธออยู่ในความคิดของคุณแม่ ในช่วงเวลาธรรมดาบางครั้งการชงชาแก้วโปรดให้เธอในวันที่เธอกลับบ้านเหนื่อยล้าอาจทำให้เธอรู้สึกได้รับการโอบกอดมากกว่าคำพูดใดๆเพราะคุณสังเกตเห็นสิ่งที่เธอไม่ได้เอ่ยปากผู้หญิงไม่ได้มองหาคนสมบูรณ์แบบแต่พวกเธอมองหาคนที่เห็นเธอในแบบที่เธอเป็นไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องทำตัวเหนือใครเพียงแค่คุณใส่ใจในสิ่งเล็กน้อย ด้วยความจริงใจ นั่นคือของขวัญที่มีค่าเกินกว่าจะวัดได้เมื่อคุณอายุมากขึ้นโดยเฉพาะในวัยห้าสิบคุณอาจเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ปลายทางแต่อยู่ที่ระหว่างทางอยู่ในช่วงเวลาเล็กๆที่บางคนอาจมองข้ามแต่อีกคนกลับจดจำมันทั้งชีวิตชายที่เข้าใจสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นชายที่ลึกซึ้งอบอุ่นและน่ารักในแบบที่ผู้หญิงวัยผู้ใหญ่เฝ้าตามหา ไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยนโลกได้แต่เพราะเขาเปลี่ยนความธรรมดาให้กลายเป็นความหมายลองคิดดูสิว่าแค่คุณถามว่าวันนี้เหนื่อยไหมแทนที่จะพูดเรื่องตัวเองแค่คุณยื่นมือไปจับมือเธอเวลาเธอเงียบหรือแค่คุณนั่งอยู่ข้างเธอ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยในวันที่เธอไม่พร้อมสิ่งเหล่านี้มีพลังมากกว่าคำว่ารักพันครั้ง ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ แต่มาจากการสะสมสิ่งเล็กน้อยที่ไม่เคยถูกมองข้ามซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นความผูกพัน และคุณก็สามารถเป็นคนคนนั้นได้ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจนหมดแค่เริ่มจากการสังเกตฟังด้วยใจ และตอบสนองอย่างอ่อนโยนคุณจะค้นพบว่าความรักไม่ใช่เรื่องซับซ้อนแต่มันเริ่มต้นจากอะไรเล็กๆง่ายๆที่คุณมีอยู่แล้วแค่ใช้มันให้เต็มที่ผู้ชายที่ให้คุณค่าแก่สิ่งเล็กน้อยคือผู้ชายที่ผู้หญิงอยากรักษาไว้ในหัวใจเสมอ เพราะความใส่ใจไม่ต้องใช้เงินแต่ใช้ใจ และใจที่เต็มไปด้วยความเข้าใจจะเป็นของขวัญล้ำค่าที่ไม่มีวันเก่าเลย ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเราได้แบ่งปันบทเรียนบางอย่างที่น่าคิดให้กับคุณในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์และนำคุณค่าเชิงบวกมาสู่ชีวิตของคุณกรุณาแสดงความคิดเห็นด้านล่างแบ่งปันความรู้สึก หรือสิ่งที่คุณประทับใจที่สุดหลังจากรับชมและหากคุณยังคงติดตามมาจนถึงตอนนี้นั่นแปลว่าคุณให้ความสนใจอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นอย่าลังเลที่จะพิมพ์ข้อความว่าฉันชอบวิดีโอนี้ในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินทางไปพร้อมกับฉันจนถึงท้ายที่สุดของวิดีโอนี้ความใส่ใจไม่ใช่สิ่งที่เรียนรู้ได้จากตำราแต่มาจากหัวใจที่เอาใจใส่จริงๆเมื่อคุณสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในแววตาของผู้หญิงข้างๆได้เมื่อคุณสัมผัสได้ว่า เธอต้องการความเงียบ หรือแค่กอดเบาๆคุณก็กลายเป็นคนพิเศษในชีวิตของเธอแล้ว ไม่ใช่เพราะคุณยิ่งใหญ่แต่เพราะคุณจริงใจ ผู้ชายหลายคนคิดว่าความโรแมนติกเป็นเรื่องของวัยหนุ่มสาว และเมื่อถึงวัยห้าสิบแค่ใช้ชีวิตสงบสุขร่วมกันก็เพียงพอแล้ว แต่ผู้หญิงไม่ได้คิดเช่นนั้นไม่ว่าเธอจะอยู่ในช่วงวัยใดเธอก็ยังคงต้องการการดูแลต้องการรู้ว่ายังมีใครที่เห็นคุณค่าในตัวเธอ ไม่ใช่แค่ด้วยสายตาแต่ด้วยทั้งหัวใจ การให้คุณค่าหมายถึงการที่คุณใส่หัวใจลงไปในทุกเรื่องเล็กๆ หมายถึงการที่คุณไม่รอให้ถึงวันพิเศษ เพื่อแสดงความรักแต่ถือว่าทุกวันที่ได้อยู่ด้วยกันคือวันพิเศษ แล้วหมายถึงคุณจดจำในสิ่งที่เธอชอบ อย่างชาที่เธอมักดื่มเพลงที่เธอมักฟัง หรือความชอบในการเดินเล่นยามเย็นเรื่องเหล่านี้แม้ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่ถ้าคุณจำได้ และใส่ใจก็จะกลายเป็นอัญมณีล้ำค่าในใจของผู้หญิงที่คุณรัก และไม่ต้องกังวลหากใครบางคนบอกว่าคุณหวานเกินไป เพราะความอ่อนโยนจริงใจ และสม่ำเสมอในสิ่งเล็กๆเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้คุณโดดเด่นในวัยนี้ความน่าดึงดูดไม่ได้อยู่ที่การแต่งตัว หรือคำพูดสวยหรู แต่อยู่ที่ความสามารถในการดูแลความรู้สึกอย่างลึกซึ้งไม่ต้องมีคำพูดหรูหราไม่ต้องมีของขวัญราคาแพง ผู้ชายที่รู้จักให้คุณค่ากับสิ่งเล็กน้อยก็คือขุมทรัพย์ในสายตาผู้หญิงแล้ว เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะให้หัวใจเดินไปพร้อมกับทุกการกระทำคุณไม่ได้แค่มอบความรัก แต่คุณกำลังปลูกฝังความอบอุ่น ในใจของอีกฝ่ายความรู้สึกที่ว่าเธอได้รับการเข้าใจได้รับการยอมรับและถูกรักโดยไม่ต้องพยายาม และเมื่อถึงจุดนั้นความรักก็ไม่จำเป็นต้องเอ่ยออกมาเป็นคำพูด เพราะมันปรากฏชัดในทุกแววตาทุกสัมผัส และทุกลมหายใจที่มีร่วมกัน เราได้แบ่งปันบทเรียนบางอย่างที่น่าคิดให้กับคุณในวิดีโอนี้ หากคุณรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ และนำคุณค่าเชิงบวกมาสู่ชีวิตของคุณ กรุณาแสดงความคิดเห็นด้านล่างแบ่งปันความรู้สึก หรือสิ่งที่คุณประทับใจที่สุดหลังจากรับชม และหากคุณยังคงติดตามมาจนถึงตอนนี้นั่นแปลว่า คุณให้ความสนใจอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นอย่าลังเลที่จะพิมพ์ข้อความว่าฉันชอบวิดีโอนี้ในช่องแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินทางไปพร้อมกับฉันจนถึงท้ายที่สุดของวิดีโอนี้ จงรักษาความปรารถนาในการมีชีวิตอยู่เอาไว้ มีสิ่งหนึ่งที่สามารถสะกิดหัวใจของผู้หญิงได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าสิ่งใด ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชีธนาคารของคุณไม่ใช่รางวัลหรือชื่อเสียงที่คุณเคยได้รับในอดีต และไม่ใช่คำพูดหนักแน่นจากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาแต่คือประกายแห่งความปรารถนาในการมีชีวิตอยู่ ที่ยังคงลุกโชนอยู่ในตัวคุณ ความมุ่งหวังความใฝ่ฝันและพลังเงียบๆที่ผลักดันให้คุณตื่นขึ้นมาในทุกเช้าด้วยความรู้สึกว่า ยังมีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยห้าสิบ หกสิบหรือมากกว่านั้นอายุไม่เคยเป็นศัตรูของความมีชีวิตชีวามีเพียงความยอมแพ้ในใจเท่านั้นที่ทำให้คนกลายเป็นเงาของตัวเอง ผู้ชายที่แม้กาลเวลาจะพรากวัยหนุ่มไปแต่ยังคงมีแววตาที่เปล่งประกาย ยังเฝ้ารออะไรบางอย่างในชีวิตด้วยใจเต็มเปี่ยม คือคนที่ผู้หญิงอยากอยู่ใกล้อยากเรียนรู้ และอยากร่วมเดินทางไปด้วยกัน เพราะความปรารถนาในการมีชีวิตอยู่คือสัญญาณของหัวใจที่ยังมีไฟ คุณไม่จำเป็นต้องมีแผนการยิ่งใหญ่เพื่อเปลี่ยนโลกไม่จำเป็นต้องพิชิตยอดเขาหิมาลัย หรือเปิดธุรกิจพันล้านแค่มีความตั้งใจเล็กๆ อย่างการอ่านหนังสือให้จบสักเล่มในแต่ละเดือนการลงมือวาดภาพแรกในชีวิตด้วยมือที่ยังไม่ชิน หรือแค่วางแผนเดินทางไปดูหิมะตกที่ฮอกไกโดสักครั้ง สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือการเลือกมีชีวิตอยู่อย่างตั้งใจ แม้แต่ความสุขเรียบง่ายอย่างการชงกาแฟยามเช้าฟังเพลงที่ชอบหรือปลูกต้นไม้ในสวนหลังบ้านก็สามารถเป็นเครื่องยืนยันว่า คุณยังรู้จักรักตัวเองยังอยากทำสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองในทุกวัน และนั่นแหละคือพลังที่ส่งออกไปให้โลกรอบข้างได้สัมผัส ผู้หญิงที่ผ่านชีวิตมามากไม่ได้มองหาเจ้าชายในเทพนิยาย แต่พวกเธอมองหาคนที่ยังมีไฟ ไฟที่ว่านั้นไม่ใช่ความหลงไหลวูบวาบแบบวัยหนุ่มสาว แต่คือไฟที่นิ่งอบอุ่นและมั่นคงเป็นแรงผลักดันจากภายในที่บอกว่า ชีวิตยังมีอะไรให้ค้นหาเสมอผู้ชายแบบนั้นจะไม่เพียงแค่อยู่รอดในแต่ละวัน แต่จะเป็นผู้ชายที่กำลังใช้ชีวิตอย่างแท้จริง และเมื่อผู้หญิงได้อยู่ใกล้คนที่มีไฟเช่นนั้น พวกเธอจะรู้สึกปลอดภัยอบอุ่น และอยากเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนั้นด้วย เพราะความรักที่เกิดจากหัวใจที่ยังมีเป้าหมายยังฝันยังเต้นแรงอยู่ จะเป็นความรักที่มีชีวิต ความรักแบบนั้นไม่ใช่แค่การจับมือกันเดินบนเส้นทางเดิมซ้ำๆ แต่คือการเติบโต ไปด้วยกันคือการที่คุณมีแรงบันดาลใจให้เธอ และเธอก็พร้อมจะเป็นแรงใจให้คุณก้าวต่อไป อย่าปล่อยให้กาลเวลาทำให้คุณกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตเพียงเพื่อรอวันผ่านพ้นไปแต่อย่ารีบร้อนเปลี่ยนแปลงตนเองให้ทันสมัยตามโลกจนหลงลืมสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเช่นกัน เพราะผู้หญิงจะไม่หลงไหลในเปลือกที่คุณสร้างขึ้น แต่เธอจะหลงรักความเป็นจริงข้างใน ถ้ามันยังคงเปล่งแสงแห่งชีวิต น่าเสียดายที่ผู้ชายจำนวนไม่น้อยเมื่อเข้าสู่วัยกลางคนกลับปิดประตูหัวใจตัวเองจากความฝันใหม่ๆ พวกเขามองว่านี่คือช่วงเวลาที่ควรพัก หรือยอมแพ้ และใช้ชีวิตเพียงในความทรงจำแต่คุณรู้ไหม แม้ความฝันเล็กๆ ก็สามารถจุดประกายจิตวิญญาณได้เมื่อคุณยังมีสิ่งให้เฝ้ารอให้พยายาม และให้หวัง นั่นหมายความว่าคุณยังเป็นหนุ่มอยู่ในแบบของตัวเอง ผู้ชายที่มีความใฝ่ฝันคือคนที่ไม่ปล่อยให้ตัวเองโรยราไปกับเวลาเขารู้ว่าทุกวันคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ เพื่อค้นพบสิ่งที่ยังไม่เคยรู้ และเพื่อรักอย่างลึกซึ้งอบอุ่นและยืนยาว ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคุณมีความฝันมีสิ่งที่คุณกำลังไล่ตามคุณไม่ได้เพียงทำให้ตัวเองดูมีเสน่ห์ แต่คุณยังเปิดพื้นที่ให้ผู้หญิงข้างกายได้ฝันร่วมกัน ได้เดินเคียงข้าง และได้แบ่งปันแรงบันดาลใจความรักที่สวยงามที่สุดไม่ได้อยู่ที่การพึ่งพากันอย่างสิ้นเชิง แต่อยู่ที่การส่งแรงใจ ให้กันและกันใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในทุกๆวัน จงใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างการออกเดินทาง ไม่ใช่เพียงการรอเวลาให้ผ่านไปจงให้ดวงตาของคุณมีเหตุผลใหม่ๆ ที่จะเปล่งประกาย เพราะเมื่อคุณใช้ชีวิตด้วยใจที่เชื่อว่ายังมีสิ่งดีงามรออยู่ข้างหน้าความรักของคุณก็จะไม่มีวันเก่าเลย ความรักไม่มีวันแก่ มีเพียงหัวใจที่ยังรู้สึกได้ วัยห้าสิบไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความรักแต่คือบทใหม่ สงบขึ้นลึกซึ้งขึ้น และเติมเต็มยิ่งกว่าเดิมหลายคนคิดว่าเมื่อก้าวเข้าสู่วัยครึ่งหลังของชีวิตความรักแบบคู่ครองเป็นแค่เรื่องในอดีต แต่ความจริงคือหัวใจยังคงรู้จักการสั่นไหว ถ้าคุณยังให้โอกาสมันได้ฟังและได้แบ่งปัน ในวัยนี้คุณได้ผ่านเรื่องราวหลากหลายของชีวิตมาแล้ว ทั้งความล้มเหลวความสำเร็จการสูญเสีย และความหวังใหม่ๆนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกฉาบฉวย แต่เป็นการเชื่อมโยงงอที่มั่นคง และมีวุฒิภาวะคุณไม่ได้รักเพราะขาดแต่รักเพราะเข้าใจไม่ใช่เพื่อเติมเต็มช่องว่างแต่เพื่อร่วมเดินทางที่มีความหมาย ผู้หญิงไม่ได้รักด้วยสายตาเท่านั้น แต่เธอรักด้วยความรู้สึกด้วยความรู้สึกปลอดภัย และด้วยการเชื่อมต่อของจิตใจผู้ชายวัยห้าสิบอาจไม่ได้มีรูปลักษณ์ที่หนุ่มแน่นเหมือนเดิม แต่เขากลับมีสิ่งที่น่าดึงดูดยิ่งกว่า ความสุขุมความละเอียดอ่อน และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเมื่อคุณรู้จักรับฟังอย่างแท้จริงไม่ตัดสินอดีตของเธอ และทำให้เธอรู้สึกว่ามีคุณค่า หัวใจของเธอก็จะค่อยๆเปิดออกเองอย่างเป็นธรรมชาติ อย่าให้ตัวเลขของอายุกลายเป็นข้อจำกัดในการแสวงหา หรือเปิดรับความรักจงใช้ปีเดือนที่ผ่านมาเป็นแรงผลักดันให้คุณรัก อย่างสงบแต่เร่าร้อนอย่างเป็นจริงแต่ยังมีฝันอย่างช้าๆแต่ลึกซึ้งจับใจ ความรักในวัยกลางคนไม่จำเป็นต้องวุ่นวายไม่ต้องโพสต์อวดลงโซเชียลไม่ต้องมีบทสนทนาแสนหวานยาวเหยียดมันคือสายตาที่เข้าใจ โดยไม่ต้องพูดมากมือที่กุมไว้แน่นในวันที่อ่อนล้า มือค่ำอบอุ่นหลังวันยาวนานคำถามง่ายๆอย่างวันนี้คุณโอเคไหม และหากคุณยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆรอยยิ้มจริงใจคำทักทายจากใจข้อความที่แสดงความห่วงใย โดยไม่หวังผลตอบแทนอย่ากลัวการถูกปฏิเสธ เพราะเมื่อคุณกระทำจากหัวใจที่แท้จริงความรักจะค่อยๆเดินเข้ามาหาคุณ อย่างเป็นธรรมชาติ และในเวลาที่เหมาะสมที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นใครอื่น เพื่อให้ถูกรักแค่เป็นตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ใหญ่น่าเชื่อถือ และอ่อนโยนที่สุด เมื่อคุณมีความจริงใจความละเอียดอ่อน และความเข้าใจมากพอ หัวใจของผู้หญิงจะรับรู้ได้เอง เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกสั่นไหวไม่ใช่อายุของคุณ แต่คือความรู้สึกที่คุณทำให้เธอรู้สึกเมื่ออยู่ใกล้คุณ และเมื่อหัวใจยังรู้จักสั่นไหวไม่ว่าอายุเท่าไหร่ ความรักก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สวยงามเหมือนครั้งแรกที่ได้รัก ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้คุณมองชีวิต หรือความรักในมุมใหม่ได้อย่างไร ฉันอยากให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณใต้คลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ และสิ่งที่คุณอยากนำไปปรับใช้ในชีวิตจริง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในชุมชนของเรา หากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตดีๆ ที่จะช่วยเติมเต็มหัวใจคุณในทุกช่วงวัย